ถึงคิวข่อยแล้ว
Ei mitään rakkaita.
Blondileipä että niin teitä.
Kiitos.
En minä tarvi mitään, kun mä oon jakanut entisetkin pois. Odottaa seuraavaa kärryä. Otatko se
Sivillä makea, kun se sanottiin äsken.
Tosi. Mutta on, on, että voi, voi me kysellä, että tota, minä olen tuossa vai.
บ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ยคนหลาย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อว่าได้อิหยังแหน่ ทางพุ่นก็กินกาแฟฟรี ข้อยบ่เอาดอก บ่กินละ นี่ก็ของที่ข่อยได้ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่าได้อิหยังแหน่ เบิ่งพี่เบนก่อนพี่เบนอยู่ข้างในนี่ ข่อยบ่กินเด้ ฮะ โอ้ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ข่อยได้อิหยังแหน่ เฮ้ย ยืนรอสองหรือสามชั่วโมงวะพี่เบน สามเนาะ <laughs> อยากได้เร็วก็ต้องไปรอโดน อยากได้ซ่าก็ต้อง ไปรอซ่า นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะ ขนมปังอีกแล้วหลายว่าสันขนมปัง แต่แต่ขนมปัง <laughs> อ้วนเลี้ยงหลานอ้วนไม่ได้ไปเอาเด้มันนี่ <sighs> ทายแล้วก่อนหน้านี้อ้วนโทรมา มันตัดไหมได้ทายไหมสับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อข้างในเด้อ มาเบิ่งบัดนี้ว่าได้อีหยังแหน่ ขนมปังนะคะ
Onko kylmä?
อืม อันนี้โยเกิร์ตกล้วย โยเกิร์ตกล้วย ขนมปัง มื้อนี้วันที่เท่าใดเอ่ย วันที่เท่าใดก็ สิบ เบิ่งเด้อ นี่วันที่สิบสองนะคะ อีกสองมือหมดอายุ ผู้เพิ่นบอกว่าเขาเอาของหมดอายุมาแจกกระเบิ่งแน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันหมดนะคะ นี่ วันที่สิบสอง อันนี้วันที่สิบสามพุ่นน่ะหมดอายุอ่ะ อืมสิบสอง เอามาให้เบิ่งจังซี่ล่ะจ้าๆเลยพี่น้องสิได้ ผู้เพิ่นบอกว่าเอาของหมดอายุมาแจกสิได้เบิ่งสิได้เห็น บ่ทันหมดนะคะ นี่ อันนี้หมดวันที่สิบสาม อันนี้หมดวันที่สิบห้า
Onko juusto? Kinkku.
อันนี้หมดมือนี่ อันนี้หมดมือนี่วันที่สิบ วันที่สิบหมดมือนี่ แต่ว่าบ่ทันเสียกินได้ อันนี้เป็นถุงของแตกมันก็เลยใส่ใส่อันกระดาษสีแดงมาให้นะคะ
Tämä mä haluan syödä.
หมดมือนี้หมดมือนี่ อันนี้วันที่สิบ มิกาฮาโรด
Jotakin kohta.
โอ้ยโว้ยเอ๊ะอะไรกันนะอันนี้เนย นี่แหละค่ะพี่น้องของที่ข่อยได้มานะคะ อืม นี่หยัง อ๋อ มันร้าว มันร้าวบอกอ้วนนั่งทับ นี่แหละจ้า มื้อนี้บ่ได้ไก่บ่ได้หมูบ่ได้อิหยังเดได้เนื้ออันนี้มานี่ อาหารฝรั่งเขานี่ นี่ เป็นเหมือน เป็นเหมือนเขาเอิ้นอิหยังวะ เหมือนพาสต้าเฮ้ยอิหยังแหละบ่รู้อาหารฝรั่งข่อยก็บ่ค่อยสันทัดปานใด โอเคค่ะ พี่น้องแค่นี้เด้อค่ะ เด้อ เอามาให้ชมแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ